คุณครูจริยาจอมทองและครูธนัฐตาสมกาวินะคะ ก็คือครูตาและครูหญิง เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่องของชนิดของสี่เหลี่ยมและคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมเรามักจะเจอเจอในชีวิตประจำวัน ตื่นมาเราก็จะเจอเลย เช่น เราจะ ส่องกระจกใช่ไหมคะ นาฬิกาปลุกตอนเช้า ผ้าเช็ดตัว กระดานไว้บอร์ด ซึ่งจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของเราก็จะได้เจอรูปสี่เหลี่ยมบ่อยๆอ่ะเรามาดูรูปแรกเลยนะคะ รูปแรกที่เราจะได้เรียนคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ ก็คือเขามีคุณสมบัติว่า มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก คือทั้งสี่มุมเป็นมุมฉาก นั่นหมายความว่ามุมฉากจะกางเก้าสิบองศา แล้วด้านทั้งสี่ด้านจะยาวเท่ากัน ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน แล้วก็ ขนานกันสองคู่ นั่นหมายความว่าถ้าด้านหนึ่งยกตัวอย่างด้านหนึ่งยาวห้าเซนติเมตร เราจะรู้ด้านอื่นๆเลยไหมคะ เราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าด้านอื่นๆก็จะยาวห้าเซนติเมตรเท่ากันค่ะ นะคะ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็จะเห็นชีวิตในชีวิตประจำวันของเราก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวของเราก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือมุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉาก นั่นหมายความว่าทั้งสี่มุมของเขาจะกางทั้งหมด เก้าสิบ องศา แล้วก็ด้านที่ยาวติดกันจะยาวไม่เท่ากัน นักเรียนสังเกตในรูปนะคะ ด้านหนึ่งจะมีอยู่หนึ่งขีด ด้านหนึ่งจะมีอยู่สองขีด เห็นไหมคะว่าด้านที่เขาอยู่ติดกันเขาจะยาวไม่เท่ากัน แต่ด้านตรงข้ามกันยาวเท่ากัน แล้วก็ขนานกันสองคู่ค่ะ รูปต่อมานะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้จะมีคุณสมบัติก็คือ ด้านตรงข้ามกันขนานกันหนึ่งคู่ การขนานกันนี้ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีด้านยาวเท่ากันนะคะ ก็คือขนานกันมันหมายความว่าเมื่อเราลากเส้นไปเรื่อยๆเส้นจะไม่มีทางจะมาบรรจบกันหรือชนกันนั่นเอง สังเกตรูปภาพนะคะ เห็นภาพไหมคะในด้านล่างจะมีอยู่ทั้งหมดสามขีด ซึ่งสามขีดด้านบนกับด้านล่างจะยาวไม่เท่ากัน แต่เขาขนานกันนั่นเอง โดยสรุปแล้วรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจะเป็นรูปที่มีด้านตรงกันข้ามขนานกันหนึ่งคู่ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในรูปในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ แต่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ ด้านตรงข้ามขนานกัน ด้านยาวด้านยาวเท่ากันทุกด้าน แล้วก็เส้นตัดกันเป็นมุมฉาก นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าด้านหนึ่งยาว สี่เซนติเมตร ที่เหลือทุกด้านก็จะยาวเท่ากันคือสี่เซนติเมตรนะคะ เส้น ตัดกันที่เป็นเส้นทแยงมุมนะคะ ระหว่าง D ไป B A ไป C จะตัดกันแล้วเป็นมุมฉาก นั่นหมายความว่าจะกางทั้งหมด เก้าสิบ องศาค่ะ รูปต่อมานะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีลักษณะก็คือมีด้านตรงกันข้ามขนานกันสองคู่ ถ้าเกิดเราดูในรูปนะคะ B C จะขนานกับ A D แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือ A B จะขนานกับ C D นั่นคือด้านตรงข้ามกันขนานกันสองคู่นะคะ ส่วนคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งก็คือด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน นั่นหมายความว่าถ้า B C จะยาวเท่ากับ A D แล้วก็ A B จะยาวเท่ากับ C D นั่นเองค่ะ รูปต่อมานะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะเป็นจะมีลักษณะที่ด้านประชิดยาวเท่ากันสองคู่ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก ก็คือเส้นตรงกลางที่ลากตัดผ่านนะคะ ที่ตัดผ่านจะเป็นมุมฉาก สามมุมตรงกันข้ามมีขนาดเท่ากันคู่หนึ่งคู่ มุมตรงกันข้ามมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่นะคะ ก็คือมุมที่เป็นมุมแย้งด้านในของเส้นตัดนะคะ เราเรียนแล้วนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีกี่ชนิดแล้ว เราก็ลองมาทายดูสิคะว่ารูปกอไก่เป็นรูปอะไร รูปกอไก่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ รูปขอไข่เป็นรูปอะไรคะนักเรียน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แต่ไม่ได้เป็นมุมฉาก ก็คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ รูปคอควาย ด้านทุกด้านไม่เท่ากัน แต่มีหนึ่งคู่ที่ขนานกัน คอควายจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ต่อมางองู งองูมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก จะมีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่ รูปงองูเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อมารูปฉอฉีเอ้ยจอจานค่ะ จอจานจะเป็นรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกเอ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมทุกมุมเป็นมุมสี่เหลี่ยมมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน รูปจอจานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อมาชอชิง ชอชิงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็คือมุมทุกมุมไม่เท่ากัน แต่มีสองด้านที่ที่มีขนาดเท่ากันสองคู่นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยมแล้ว เรียนเรื่องคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะให้นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมทั้งหกชนิด พร้อมทั้งระบุคุณสมบัติของมันว่ารูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง แล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม บางคนที่มีสมุดนักเรียนก็ทำลงในสมุดของโรงเรียนนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ ไว้ เอามาส่งตอนเปิดเทอมนะคะก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษาตัวเองในช่วงของโรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดขอให้นักเรียน รักษาระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ